สวัสดีครับมาบ่นหุ้นกับโน่อีกแล้วครับวันนี้มีอีกหนึ่งกลยุทธ์มาฝาก เป็นกลยุทธ์แรกเลยมั้งที่จะมาพูดของบ่นหุ้นกับโน่เนี่ย กลยุทธ์ที่ว่าก็คือการเล่นรอบ เป็นยังไงมาดูกันครับเวลาที่เราจะตัดสินใจซื้อหุ้นสักหนึ่งตัว ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน สิ่งที่ต้องการเลยก็คือผลตอบแทนผลตอบแทนก็อย่างเช่นกำไรที่มาจากส่วนต่างของราคา หรือว่าจะเป็นปันผลทั้งหุ้นปันผลแล้วก็ปันผลที่เป็นเงินสดอันนี้ครับเป็นต้น หลักการง่ายๆเลยที่เป็นตรรกะสำหรับการซื้อหุ้นที่มันสามารถใช้ได้ตลอดกาลเลยก็คือ ซื้อถูกขายแพง แต่ มือใหม่เมาน้อยหลายๆคนในตลาดกับทำตรงกันข้ามชอบซื้อแพงแล้วก็ขายถูก เจ็บเป็นว่าเล่นเลยเจ็บนะซื้อแพงแล้วขายถูกเนี่ยนั่นแปลว่าคุณขาดทุนอยู่จงเลี่ยงพฤติกรรมนี้ซะ การซื้อถูก ขายแพงมันเป็นคำพูดเป็นประโยคที่ ฟังแล้วดูเหมือนทำง่ายอะ แต่จริงๆแล้วไอ้วิธีการที่เราจะหาหุ้น หนึ่งตัวเป็นหุ้นถูกอะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในหลายๆปีนะตั้งแต่ที่ผมเข้าตลาดมาผมก็คุยกับคนหลายๆคนทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องลุงป้าน้าอา กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งอ่ะที่เขาถือว่ามีอาชีพประกอบอาชีพ ที่ค่อนข้างที่จะมีความรู้ทางด้านการเงินน้อย บางคนกว่าที่จะตัดสินใจเข้ามา เล่นหุ้นหรือว่าเข้ามาสู่สนามหุ้น เขาก็ตัดสินใจอยู่นานสองนานเลย แต่คนกลุ่มนี้ ทุกคน มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันเลยก็คือเขาประสบความสำเร็จในขั้นต้นของการลงทุน ทำกำไรได้ระดับหนึ่งในระดับที่ เป็นที่พึงพอใจของเขาโดยที่เขาไม่ได้มโนเขาเน้นทำกำไรด้วยความที่พอตัว และทุกคนใช้วิธีการเดียวกัน ขึ้นก็ขาย ลงมาก็ซื้อ แล้วก็เน้นไปที่หุ้นตัวใหญ่ เพราะเขามองว่าเฮ้ยอย่างน้อยหุ้นตัวใหญ่ๆอ่ะ ถ้าวันหนึ่งบริษัทจะเจ๊งจะล้มอ่ะมันก็คงยาก ซึ่งมันก็จริงนะมันเป็นตรรกะหรือว่าความคิดง่ายๆที่เขาเฮ้ยนำมาประยุกต์กับการเล่นหุ้นของเขาซื้อถูกขายแพง ซึ่งไอ้สิ่งเนี้ยที่เขาทำเนี่ยมันคือการเล่นรอบเขาจะไม่ได้ถือหุ้นนานๆเขาจะถือแล้วก็ไม่ได้ถือสั้นๆแบบเก็งกำไร รอบนี้อ่ะลงมาแล้วเขาก็ซื้อขึ้นไปเขาก็ขายมีกำไรก็ล็อกกำไรไว้ ผมเชื่อว่าในตลาดอ่ะทุกคนเห็นเหมือนกันก็คือกราฟหุ้นมันจะมีวัฏจักรของมันมันขึ้นได้แป๊บหนึ่งมันก็ ลงมาได้แต่กลับกันมันลงมาได้มันก็ขึ้นมาได้มันวัฏจักรมันก็มีอยู่แค่นี้เพราะฉะนั้นถ้าเราจับวัฏจักรตรงนี้ได้อ่ะเราก็ซื้อดักซื้อในจังหวะที่มันลง ก็ซื้อถูกขึ้นไปเราก็ขายแพง มันเป็นอะไรที่ง่ายๆแต่ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือซึ่งผมว่ามันสำคัญที่สุดเลยก็คือ การที่เราจะเลือกซื้อหุ้นเพื่อมาเล่นรอบ มันจำเป็นต้องเลือกให้ถูกตัวหุ้นใหญ่ เหมาะการเล่นรอบมากกว่าหุ้นกลางหุ้นเล็กไหม อันนี้ต้องลองไปพิจารณากันดูเองนะครับ อย่างเช่น ถ้ารอบนี้ เงินฝรั่งฟันโฟลกำลังเข้าหุ้นไทย เราไปเกาะหุ้นขนาดใหญ่ดีไหมหุ้นที่เป็นเป้าหมายของฝรั่งดีไหมหรือถ้ารอบนี้อันนี้คือเหตุการณ์สมมุตินะครับถ้ารอบนี้เงินบาทกำลังอ่อนค่า ไปเกาะหุ้นส่งออกดีกว่า อะไรประมาณนี้เป็นต้นนั่นคือการเล่นรอบที่ง่ายๆมันเป็นกลยุทธ์เล่นรอบเป็นการเล่นรอบง่ายๆที่มันสามารถทำกำไรได้จริงซึ่งเราสามารถที่จะนำไปต่อยอดสร้างความรู้และสร้างประสบการณ์ในอนาคตได้ ขอปิดท้ายเลยแล้วกันครับ จงเล่นรอบในหุ้น ด้วยเหตุและผล ซื้อหุ้นสักตัวหนึ่งเล่นรอบมีเหตุและผลมารองรับ อย่ามั่วซื้อหุ้นที่ตัวเองไม่รู้จักขอให้ทุกคนโชคดีครับ